ครูทำปูนปั้นลักษณะนี้เราจะทำอะไร สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเก่าเล่าใหม่ค่ะ วันนี้ก็อีกเช่นเคยนะคะ อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ ไม่มีกิจกรรมอะไรที่จะดีไปฝ่า หางานอดิเรกทำแล้วก็มีความสุขไปด้วยนะคะค่ะ วันนี้คุณครูก็จะพาเพื่อนๆมาร่วมกิจกรรมกับคุณครูนะคะ คุณครูมีกิจกรรมที่ทำแล้วสวยงามนะคะ แล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้เป็นอย่างดี คุณครูได้แนวคิดมาจาก ป้านิดปูนปั้นค่ะ เธออยู่อเมริกานะคะ เธอนำเสนอเกี่ยวกับงานชิ้นนี้ค่ะ คุณครูเห็นว่าชิ้นนี้คุณครูชอบอะค่ะ คุณครูก็เลยจะลองลองมาทำดูนะคะ ค่ะ งานนี้ค่ะ ไปไปร่วมชมกันเลยนะคะ ว่าคุณครูจะทำสำเร็จหรือไม่ค่ะ อุปกรณ์จะขาดไม่ได้ก็คือเนี่ยค่ะ ถุงมือด้วยนะคะ เพราะว่างานนี้จะเป็นงานค่อนข้างจะเปื้อนง่ายสักนิดหนึ่งนะคะ ค่ะ อุปกรณ์ของคุณครูค่ะ คุณครูก็เอาเศษผ้าที่ใช้แล้วอะค่ะ เนี่ยค่ะ เอามาตัดเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ ตัดเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็พับ พับแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดรูตรงนี้ไว้นะคะ แล้วก็มนทั้งสองให้เป็นรูปมนเห็นไหมคะ เนี่ยมน แล้วก็กางออกมา เนี่ยค่ะ ผ้านี่คุณครูจะใช้ผ้าสองชั้นนะคะ สองชั้น ตามที่ป้านิดแนะนำค่ะ แล้วเราก็ผสมปูนเสร็จเรียบร้อยนะคะ ความข้นก็เอาข้นพอดีพอดีนะคะ แล้วเอาผ้านี่นะคะ เอาลงไปเลยนะคะ เอาไปคลุกเคล้ากับปูนที่เราผสมไว้นะคะ เนี่ยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะหาถังพลาสติกนะคะ ซึ่งรูปทรงที่เราต้องการที่จะเอานำมาทำเนี่ยนะคะ ซ้อนให้สูงเท่ากับความสูงของผ้านะคะ ของคุณครูคุณครูก็ได้ประมาณนี้ค่ะ ครอบด้วยพลาสติกด้วยนะคะ แล้วก็เอาผ้าที่เราเคล้ากับปูนซีเมนต์เนี่ยค่ะ กางออกมาเลยนะคะ คลุมค่ะ เอามาคลุมเลยนะคะ ที่เราเจาะเอาไว้นะอยู่กึ่งกลางนะคะ กึ่งกลาง แล้วเราก็จัด จัดให้ได้รูปทรงนะคะ ต่อจากนั้นนะคะ เราก็ผสมปูน อีกครั้งหนึ่งนะคะ ทาลงไปบน งานทั้งหมดเลยนี่นะคะ ทาลงไป ทาไปทั่วๆนะคะ ทาเสร็จไปหนึ่งชั้นแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะทาอีก หนึ่งชั้นนะคะ ตอนนี้นะคะคุณครูก็ ทาปูนซีเมนต์ลงไปเรียบร้อยแล้ว เพิ่มอีกสองชั้นนะคะ เป็นสามชั้นนะคะ ปล่อยให้เขาเซ็ตตัวก่อนนะคะ เอาไว้ในที่ร่มค่ะ เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะคะว่าเดี๋ยวเวลาเซ็ตตัวแล้ว เดี๋ยวคุณครูจะเอามาทำอะไรอีกนะคะ เดี๋ยวคอยสัก ระยะหนึ่งนะคะ ปูนปั้นชิ้นนี้ คุณครูจะทำอะไรนะคะ แล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะคะ เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะคะ